สวัสดีค่ะ
ดิฉันนางสาวจิราวรรณสุนนท์
ดิฉันนางสาวทิติมาปามะคัง ดิฉันนางสาวสุพิชาวรสุข และวันนี้กลุ่มของพวกเราก็จะมาทำการจัดการเรียนการสอนเรื่องสารละลายในชีวิตประจำวันของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 ค่ะ
ไปชมกันเลยค่ะ
เลยค่ะ
นักเรียนทำความเคารพ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้นะคะก็กลับมาพบกับครูเมย์นะคะ วันนี้ครูจะมาสอนเรื่องสารละลายในชีวิตประจำวัน และก่อนที่เราจะไปเรียนนะคะครูจะขอแจ้งจุดประสงค์ให้นักเรียนทราบนะคะ ในหน่วยการเรียนรู้นี้นะคะ นักเรียนจะต้องตระหนักถึงความสำคัญของสารละลายในชีวิตประจำวัน และนำความรู้เรื่องเกี่ยวกับความเข้มข้นของสารไปใช้ได้ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 แล้วก็3นักเรียนสามารถใช้สารละลายในชีวิตประจำวันมายกตัวอย่างได้ แล้วก็4นะคะมุ่งมั่นในการทำงานและใฝ่เรียนรู้ค่ะ แล้วนักเรียนรู้หรือเปล่าคะว่าสารละลายในชีวิตประจำวันมีอะไรบ้าง น้ำเกลือ
น้ำเชื่อม
น้ำเชื่อมค่ะ อะไรอีกคะ
น้ำจิ้มไก่
น้ำจิ้มไก่
น้ำพริกผงครับ
แล้วก่อนที่เราจะไปเรียนเรื่องสารละลายในชีวิตประจำวันครูจะขอทบทวนเกี่ยวกับความเข้มข้นที่เราเรียนไปในคาบที่แล้วนะคะ นักเรียนจำกันได้ไหมคะว่าความเข้มข้นมีหน่วยที่เป็นร้อยละมีอยู่กี่แบบคะ
สามแบบ
อันแรกนะคะร้อยละโดยมวลต่อมวลนักเรียนจำสูตรกันได้หรือเปล่าคะว่าหายังไง
มวลของตัวทั้งหมด
มวลทั้งหมดหารด้วย
ของทั้งหมด
มวลของตัวละลายใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ส่วนด้วยอะไรคะ
มวลของตัวละลายทำละลาย
ของสารละลายทั้งหมด มีคูณไหมคะ
มี
คูณร้อย
คูณร้อย
และอันนี้นะคะมันจะเป็นร้อยละที่ใช้หามวลต่อมวลหรือเราเรียกสั้นๆว่าร้อยละโดยมวลภาษาอังกฤษเรียกว่า weight by weight ค่ะ อันที่สองนะคะจะเป็นร้อยละโดยมวลต่อปริมาตรหาได้ยังไงคะ
มวลของตัวทำตัวละลาย
มวลของตัวละลาย
ส่วนด้วยปริมาตรของสารละลาย
ปริมาตรใช่ไหมคะ
ใช่
เท่านี้หรือว่ามีเพิ่มอีก
คูณ100ครับ
ค่ะ
อาจารย์เขียนหน่วยด้วย
หน่วยของมวลจะเป็นอะไรคะ
กรัม
กรัมครับ
แล้วหน่วยปริมาตรจะเป็นลูกบาศก์ลูกบาศก์เซน
ส่วนด้วยลูกบาศก์เซนติเมตรค่ะ
ถูกต้องค่ะ
โอเคนะน้องนะ
อันที่สามนะคะเป็นร้อยละโดยปริมาตร
ต่อปริมาตร
หาได้ยังไงคะ
มวลเอ้ยไม่ใช่
ปริมาตรของสารละลาย
หารด้วย
ด้วยปริมาตรสารละลาย
ของสารละลาย ซึ่งมีหน่วยเป็น
กิโลเมตร
ลูกบาศก์ นติเมตรทั้งสองอันค่ะคุณครู
ถูกต้องค่ะ
คูณ 100
ใช่ค่ะ ต่อไปเราจะมาลองทำแบบฝึกหัดกันนะคะ
เย้
โจทย์มีอยู่ว่าสารละลายวิตามินซีประกอบด้วยวิตามินซีจำนวน 50 กรัมในน้ำ 200 กรัม อยากทราบว่ามีความเข้มข้นในหน่วยร้อยละโดยมวลเท่าไหร่ โจทย์นี้หาอะไรคะ
หาร้อยละโดยมวล เบส by เบสครับอาจารย์
ใช้สูตรไหนคะ
ใช้สูตรแรก
ใช่ไหมคะ ครูขออนุญาตเขียนตัวย่อนะคะ
ค่ะ
อะไรคือสูตรว่ายังไงคะ
มวลของละลาย
ส่วนด้วยมวลของ
สารละลาย
แล้วมวลของตัวละลาย
50 กรัม
ตัวละลายคือ
50 กรัมวิตามินซี
มวลของสารละลายคือเท่าไหร่คะ
200 กรัม
ค่ะน้ำ200
200 กรัม
200แล้วอะไรอีกคะมันสารละลายมีน้ำแล้วก็
อ๋อ 50
ถูกต้องค่ะคำนวณแล้วได้เท่าไหร่คะ
1/5 หรือ 0.2 คูณ 100 คูณ
อะไรหรือเปล่า
100เท่ากับ 20% ครับ
ถูกต้องค่ะ
ตอบ
แสดงว่าสารละลายวิตามินซีนี้นะคะ มีความเข้มข้นของวิตามินซีร้อยละ 20 โดยมวลค่ะ แล้วครูอยากจะให้นักเรียนนะคะทำลงในสมุดทั้ง3ข้อเลยค่ะ หลังจากที่ครูให้ลองทำแบบฝึกหัดแล้วนะคะครูก็มีใบงานมาแจกให้นักเรียนได้ทำกันด้วยนะคะ
เมื่อกี้เราก็ได้เรียนรู้การคำนวณหาความเข้มข้นของสารไปแล้วเนาะ เดี๋ยวต่อไปนะคะครูจะยกตัวอย่างสารละลายในชีวิตประจำวันนะคะ ให้นักเรียนได้เปรียบเทียบกันเนาะครูมีสาร2ชนิดนะคะ นั่นก็คือ น้ำเกลือแร่ที่เป็นขวดเอาไว้ทำอะไรคะนักเรียนรู้ไหม
เอาไว้ดื่มครับ
ป่วยครับ เอาไว้ล้างแผล
เอาเพิ่มพลังงานเวลาล้างเหงื่อ
สำหรับนักกีฬาใช่ไหม น้ำเกลือแร่ที่ว่าใช้กับนักกีฬานะคะหรือว่าคนที่ออกกำลังกายใช่ไหมคะ แล้วก็มีผงเกลือแร่ผงเกลือแร่ใช้ทำอะไรคะ
ผสมกับน้ำ
กับคนที่
คนที่
ท้องเสีย
อ๋อ
ใช่ไหม น้ำเกลือแร่แล้วก็ผงเกลือแร่เนี่ยมันก็จะมีความเหมือนกันที่มันมีปริมาณเกลือแร่ใช่ไหมคะ แล้วครูเนี่ยอยากทราบว่าน้ำเกลือแร่แล้วก็ผงเกลือแร่เนี่ยมันมีความเข้มข้นของเกลือแร่เท่ากันหรือเปล่า แล้วก็ถ้ามันไม่เท่ากันเนี่ยอันไหนจะมีมากกว่ากัน
ไม่เท่ากันครับอาจารย์
ไม่เท่า
แบบผงน่าจะมีปริมาณเกลือแร่ที่มากกว่าแบบที่มันเป็นสารละลายครับ เพราะว่าน้ำมันเป็นสารละลายใช่ไหมมันจะเจือจางครับ
ผมว่าน้อยกว่าครับ เพราะว่าถ้าเกลือแร่เราให้เกลือแร่มา 25% แล้วเขากำหนดมาว่าใส่น้ำ100 มิลลิลิตรแต่ว่าถ้าเราไม่รู้เราใส่น้ำ200 มิลลิลิตรมันก็จะทำให้เกลือแร่ 25% เหลือแค่ 12.5% ครับ
คิดเหมือนเต้ยครับ
ในกรณีนี้นะคะคือครูจะให้เปรียบเทียบระหว่างเขามีปริมาณน้ำที่มันเท่ากันเนาะเผื่อนักเรียนเข้าใจผิดนะ คะครูก็ขออภัยด้วยเนาะ โอเค เฉลยนะคะก็คือ น้ำเกลือแร่เนี่ยจะมีปริมาณเกลือแร่น้อยกว่าผงเกลือแร่นะคะ
เย้อันนี้ตอบถูกครับเคพี
เพราะ ว่าอย่างที่เราบอกตอนแรกเนาะน้ำเกลือแร่เนี่ยใช้สำหรับนักกีฬาเขาต้องการพลังงานมากกว่าเกลือแร่เพราะฉะนั้นในน้ำเกลือแร่เนี่ยเขาจะมีปริมาณน้ำตาลมากกว่าเกลือแร่นะคะส่วนในผงเกลือแร่เนี่ยเขาจะใช้ในผู้ป่วยที่ท้องเสียเขาไม่ได้ต้องการพลังงานเขาแค่ร่างกายขาดน้ำนะคะเขาก็เลยต้องมีปริมาณเกลือแร่มากกว่าน้ำตาลค่ะ โอเค ต่อไปนะคะครูขอยกตัวอย่างอีกสักหนึ่งตัวอย่างเนาะในสถานการณ์ทุกวันนี้ค่ะมันมีการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด -19 นะคะ แล้วก็สารละลายที่ครูจะกล่าวถึงเนี่ยนักเรียนรู้ไหมว่ามันคืออะไร
แอลกอฮอล์ล้างมือ
แอลกอฮอ ล์ ล้างมือล้างเท้า
แอลกอฮอล์นะคะไม่ว่าจะเป็นสเปรย์หรือว่าเจลแอลกอฮอล์นะคะที่เราใช้ล้างมือทำความสะอาดสิ่งของต่างๆเนาะ แล้วนักเรียนรู้ไหมคะว่าแอลกอฮอล์ที่เรานำมาใช้เนี่ยจะต้องมีความเข้มข้นเท่าไหร่ถึงจะทำลายเชื้อโรคได้
70%ขึ้นไป
เก่งมากนะคะต้องมีความเข้มข้นของแอลกอฮอล์เนี่ย 70% ขึ้นไปนะคะถึงจะฆ่าเชื้อโรคได้เพราะว่าแอลกอฮอล์เนี่ยมี คุณสมบัติยับยั้งเชื้อจุลินทรีย์หรือว่าเชื้อโรคนะคะ นักเรียนรู้ไหมคะว่า คำว่าแอลกอฮอล์ 70% เนี่ยมันมีความหมายว่าอย่างไร
ในน้ำ100 กรัมจะมีแอลกอฮอล์70 กรัมครับ
มีคนตอบถูกนะคะในน้ำหรือว่าในสาหร่าย100 กรัมเนี่ยจะมีแอลกอฮอล์อยู่70 กรัมหรือว่ามีแอลกอฮอล์70 ส่วนในน้ำ30 ส่วนนะคะนี่ก็ตอบได้เหมือนกัน โอเคหลังจากที่เรา เครียดกันมาเยอะแล้วกับเนื้อหาหรือว่าการคำนวณนะคะต่อไปครูจะมีกิจกรรมให้นักเรียนคลายเครียดกันนิดนึงเนาะเราไปดูกิจกรรมกันเลยนะคะ
ต่อไปครูจะพาทำกิจกรรมเล็กๆน้อยๆคืออยากให้นักเรียนอ่ะ มาเป็นแบบช่วงนี้มันเป็นโควิด -19 ใช่ไหมเดี๋ยวคุณครูจะเป็นแม่ค้าขายเจลแอลกอฮอล์อยากให้นักเรียนมาซื้อเจลแอลกอฮอล์กับครูหน่อยว่าจะซื้อถึงกันถูกหรือไม่ นักเรียนซื้อแอลกอฮอล์กี่เปอร์เซ็นต์กันคะ
50
ทำไมถึงซื้อลองยกมือก่อนนะคะ 50% ทำไมถึงเลือกซื้อแอลกอฮอล์ 50% คะ
50% มันหมด
หยิบไม่ทันเพื่อนหรือเปล่า
70มันขาดตลาดนะครับ
หมด
แล้ว 70% นะคะทำไมถึงเลือก คือแอลกอฮอล์ 70%
ไม่ใช่
มันน่าจะมีประสิทธิภาพมากกว่า 50%ค่ะ
ใช่ค่ะ สามารถยับยั้งเชื้อโรคได้ดีกว่า 50%แน่นอนค่ะ
แล้ว 90% ล่ะคะ
ยังไงมันก็ต้องดีกว่า 70% กับ 50% แน่นอนครับ
100%
มันไม่กัดผิวหนังเหรอคะ
90% ใช้ไม่ได้ 90% ใช้ไม่ได้
กัดผิวหนังแน่เลยใช่ไหมแก
มันต้อง 91% ถึงจะใช้ได้ไม่ใช่เหรอ
แล้วร้อยหก
95
ไม่50ใช้ได้
เอาเรามาฟังเฉลยกันนะ
จ้า
คือ เจลแอลกอฮอล์ที่สามารถใช้ได้ก็คือ 70 ถึง 90% แต่ 91 ถึง 100 ไม่สามารถใช้ได้นะคะ
70
ว้า
ว้าว
ว
เพราะว่า เจลแอลกอฮอล์จะมี เจลแอลกอฮอล์ 70 กรัม แล้วก็ผสมน้ำ 30 เพราะแล้วน้ำเป็นตัวที่นำพาเป็นอะไรเข้าไปในเซลล์ของแบคทีเรียหรือไวรัส มันจะสามารถเข้าไป สลายของ โปรตีนอยู่ใน แบคทีเรีย ซึ่งแบบแล้วอะไรแอลกอฮอล์ที่มีขนาดสูงขึ้นไป 90 ถึง 100 มันสามารถไม่ เข้าไปข้างในของแบคทีเรียได้ มันสามารถแค่ทำให้เปลือกเซลล์ของมันเสื่อมเฉย
คือต้องมีน้ำช่วยใช่ไหมครับ
ให้มันเมตาบอลิซึมเข้าไปข้างใน
โอ้โห ครับคุณครู
ต่อไปคุณครูจะให้ทำไมแบบนะคะ ให้แบ่งกลุ่ม3กลุ่ม แบ่งกลุ่มเลยค่ะนั่งเป็น
กลุ่มละกี่คนครับ
ให้3กลุ่มนะ คุณจะแจ้งรายละเอียดแล้วนะ ให้ยกตัวอย่างสารละลายในชีวิตประจำวันมาหนึ่งชนิด บอกประโยชน์ ความเข้มข้นกำหนดเองนะคะกำหนดเอง ความเข้มข้นประโยชน์และก็สามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างไร
ของสารละลายใช่ไหม
ค่ะ สารละลายมีประโยชน์การนำไปใช้ในชีวิตประจำวันและความเข้มข้นค่ะ
ให้เวลากี่นาทีคะ
20 นาทีค่ะ
แล้วต้องนำเสนอเป็นกลุ่มไหมคะ
นำเสนอเป็นกลุ่มค่ะ
นำเสนอทุกคนไหมคะ หรือว่าตัวแทนไปพูดคะ
ออกมาทั้งกลุ่มเลย ถ้านักเรียนทำเสร็จแล้วก็มานำเสนอนะคะให้กลุ่มแรกก่อนเลยกลุ่มแรกออกมาเลยค่ะ
แล้วก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับกิจกรรมที่ได้ให้นักเรียนทุกคนได้ช่วยกันทำงานกลุ่มนะคะ ต่อไปครูจะมาสรุปเนื้อหาที่ได้เรียนกันในวันนี้นะคะ ให้นักเรียนช่วยสรุปนะคะและครูอยากถามนักเรียนว่านักเรียนมีข้อสงสัยหรืออยากถามอะไรไหมคะเกี่ยวกับสารละลายในชีวิตประจำวัน
เรื่องแอลกอฮอล์อะครับ
ค่ะเรื่องแอลกอฮอล์
คือ เราจะต้องแบบความเข้มข้นประมาณอะไรยังไงครับมันถึงจะเหมาะกับการใช้ของเราในชีวิตครับ
ค่ะในสถานการณ์ปัจจุบันนะคะ ที่เราจะใช้แอลกอฮอล์ได้ก็คือครูจะยกตัวอย่างคือสถานการณ์ การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ใช่ไหมคะ เราอาจจะสามารถนำแอลกอฮอล์ที่มีความเข้มข้นตั้งแต่ 70%ขึ้นไปเข้ามาใช้ในการล้างมือเพื่อเป็นการป้องกันและฆ่าเชื้อโรคไวรัสโควิด -19 นะคะ แล้วนักเรียนรู้ไหมคะว่ามีการเลือกซื้อยังไง
ไม่รู้ครับ
ไม่รู้ครับ
ค่ะสำหรับการเลือกซื้อแอลกอฮอล์นะคะเราก็ควรที่จะเลือกซื้อแอลกอฮอล์ที่มีความเข้มข้นของแอลกอฮอล์ 70%ขึ้นไปนะคะถึง 90%แล้วก็เราควรจะเลือกซื้อ แอลกอฮอล์ยี่ห้อที่มีการรับรองอย.เลยนะคะเพื่อความปลอดภัยเนาะ
และนี่ก็เป็นการเลือกซื้อแอลกอฮอล์นะคะ แล้ววันนี้ที่เราได้เรียนมาอยากให้นักเรียนนะคะช่วยกันสรุปว่าสูตรที่เราเรียนไปแบบฝึกหัดที่ครูให้ทำและใบงานที่ครูให้ทำอ่ะนักเรียนสามารถสรุปสูตรหาความเข้มข้นของสารละลายได้กี่สูตรคะ
สามสูตรค่ะ
สามสูตรมีอะไรบ้างคะ
ร้อยละโดย
ร้อยละ
ร้อยละโดยมวล weight by weight เท่ากับมวลของตัวละลายส่วนด้วยมวลของสารละลายคูณ100ค่ะ
ถูกต้องค่ะ แล้วมีอะไรอีกคะ
ร้อยละโดยปริมาตรก็คือมวลของตัวละลายหน่วยเป็นกรัมส่วนด้วยปริมาตรสารละลายหน่วยเป็นลูกบาศก์เซนติเมตรคูณ100ครับ
ค่ะ แล้วอีกสูตรหนึ่งล่ะคะมีใครทราบบ้าง
ร้อยละโดยปริมาตร
มาช่วยกันช่วยกัน
เท่ากับปริมาตรของตัวละลายส่วนด้วย
ส่วนด้วยปริมาตรของสารละลาย
ถูกต้องค่ะ ความเข้มข้นของสารละลายนะคะ จะมีทั้งหมด3สูตรด้วยกันคือร้อยละโดยมวลต่อมวลร้อยละโดยมวลต่อปริมาตร และร้อยละโดยต่อปริมาตร ปริมาตรต่อปริมาตรค่ะ แล้วสารละลายในชีวิตประจำวันที่ได้เรียนไปนักเรียนยกตัวอย่างได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
แล้วนักเรียนจบจากการที่เรียนจบแล้วนักเรียนสามารถหาความเข้มข้นได้ไหมเอ่ย ได้ โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะครูก็ขอจบการสอนเพียงเท่านี้ค่ะ
นักเรียนทั้งหมดครับผม
ขอบคุณ